นั่นเลยค่ะพี่น้องต่อ EP 2เลยนะคะฝนตกลงมาแล้วก็เปาะแปะเปาะแปะชอบมากเลยในรถค่ะพี่น้องค่ะคนนั้นแหละต่อ EP 2กันเลยนะคะสำหรับเรื่องชีวิตของ Khawnorkna ค่ะพี่น้องนั่นแหละอยากจะบอก เมื่อกี้ EP 1ไม่ได้บอกนะบอก EP 2ว่าที่ว่า รู้สึกว่าที่บ้านพี่น้องอะไรก็ตีเราแล้วเขาเรารู้สึกเขาไม่รักเราน่ะไม่ได้โกรธเลยนะพี่น้องไม่ได้โกรธเลยไม่โกรธเลยนะคะไม่รู้สึกว่าโกรธนะคะไม่รู้สึกว่าโกรธดีใจซะด้วยเราจะได้เป็นคนเข้มแข็งกับพี่น้องค่ะเราเป็นคนเข้มแข็งนะคะ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเราคงจะไม่มาถึงจุดนี้ประสบความสำเร็จอย่าง <laughs> สวยหรูเลิศเลอถึงขนาดนี้นะคะพี่น้องค่ะนั่นแหละแล้วทีนี้ ปอนั้นนะคะพี่น้อง ปอนั่นเสร็จก็ไปกับพี่เขานะคะไปซื้อของ มาทำพี่เขาก็สอนให้ไม่ยากเลยนะคะพี่น้องขาไม่ยากเลยเด็กๆคงเรียนอะไรง่ายอะนะไม่ยากพี่เขาก็มาสอนให้พอได้3 วันรู้สึก3 วันได้ออกขายพี่ก็บอกว่าให้ไปซื้อโต๊ะซื้ออะไรเรียบร้อยหมดเลย ออกขายค่ะพี่น้องก็ออกขายเรียบร้อยเลยค่ะเสื้อสกรีน เสื้อเอาเสื้อ <coughs> เป็นเสื้อตาอ่านคู่มาสกรีนแล้วก็ออกขายพี่เขาบอกราคาว่าเขาขายอย่างโน้นอย่างนี้ตัวเต้านะตัวละเท่าไรตัวละ45 บาท ถ้าลายนั้นราคาเท่านั้นลายดอกไม้นี้ราคาเกินไป5 บาทอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็เขาบอกราคาแต่ก็บอกไม่ต้องตามเขานะเขาใจดีมากเลยอ่ะเขาบอก ก็บอกไม่ต้องตามเขากับพี่น้องขาไม่ต้องตามเขาเขาบอกอย่างนี้แหละ ถ้าจะขายราคาเท่าไหร่คิดจะขายเท่าไหร่ก็ขายเขาบอกขายตัว80ก็ได้ตัว100ก็ได้ แล้วทีนี้บังเอิญตอนนั้นนะลองขายดูว่าตัว75จะขายได้ไหมบังเอิญขายได้กับพี่น้องขาตัวหนึ่งตัว75 บาท แต่ก็ขายแต่ก็ดีใจมากเลยค่ะพี่น้องขาขายได้ตัว75 บาทแต่ไม่ใช่ตัวแรกนะตัวแรกก็ขาย45 50อย่างเงี้ยวันแรกก็ขายได้4 ตัว กำไรก็ได้เกือบ200ค่ะพี่น้องขาแหมมันดีใจเงิน200อะสมัยกี่ปีอะพี่น้อง สมัยปี28อะนะเข้ามาในกรุงเทพปี28อะ28ตอนนี้ก็กี่ปีล่ะพี่น้อง ก็30 กว่าปีแล้วนะ ตอนนี้มัน70อะนะ28 30 4ก็40 ปีเหรอ40 ปีแล้วเนาะ2 30 40 50 60 เกือบ40 ปีอะนะพี่น้องขาเกือบ40 ปีแล้วใช่ไหมล่ะเงินมันเยอะนะ200อะไรอย่างเงี้ยนะ200เงินมันเยอะก็ดีใจใหญ่เลยกับพี่น้อง ตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนที่ยังไม่ ออกขายของอะนะคะพี่น้องตั้งแต่ตอนยังไม่ทำเสื้อไม่เสร็จอะนะ ตอนที่ทำเสื้อแต่ยังไม่ได้ขายรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยค่ะพี่น้องขาประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนที่ไปซื้ออุปกรณ์แล้วจะมาขายตำสกรีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตอนขายวันแรกได้กำไร200กว่า200กว่า ประมาณนี้210 บาทหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จตั้งแต่วินาทีนั้นมาเลยในชีวิตรู้สึกประสบความสำเร็จดีใจมากเลยรู้สึกว่า พอถึงตอนนี้นะพี่น้อง Khawnorkna อายุ58แต่ Khawnorkna รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังไม่18 ปี <laughs> ตอนที่ขายของ หน้ารามที่ว่าขายเสื้อสกรีนที่พี่ก็สอนให้นั่นแหละ ที่พี่ก็สอนให้แล้วก็ได้กำไรวันนั้นเลยค่ะวันแรกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละก็ชีวิตก็เรียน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 ไปนะเรียนไปแล้วก็ พอนั้นก็ขายของสกรีนอยู่ได้ประมาณปี หนึ่งหรือเท่าไหร่อะนะปี2 ปีหรือเปล่าเกือบ2 ปีก็อยากมีร้านขายเสื้อผ้าเห็นคนก็ร้านก็ขายเสื้อผ้าในร้านนะก็อยากขาย ก็เลย ถาม ก็เห็นว่าเขามาส่งกางเกงในร้านพวกเซลล์นะมาส่งกางเกงก็มาส่งเสื้อส่งอะไรในร้านก็เลยไปถามว่า ถ้าเขามาส่งของอย่างเนี้ยเจ้าของร้านนะก็พี่ๆที่เรียนรามนั่นแหละก็เปิดร้านขายเสื้อผ้านะว่าเขาต้องจ่ายเงินไหมต้องลงทุนเยอะไหมก็บอกเปิดเลยเปิดเลยเปิดร้านอ่ะเปิดร้านไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายแค่ ค่าเช่าร้านแล้วก็จ่ายล่วงหน้าเขาคือว่าเขาเรียกแปะเชียนะเมื่อก่อนแปะเชียคือว่าเขาเรียกเงิน ฟรี2 เดือนฟรีหรือว่า1 เดือนฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่าเช่าสมมุติว่าค่าเช่า10,000เราก็ต้องจ่ายให้เขา20,000ค่าแปะเชียคือว่ากินฟรีอ่ะพี่น้องนั้นแหละ ก็บอกอย่างนั้นแหละคนที่มีร้านรุ่นพี่ๆนั่นแหละพี่ๆที่เรียนรามนั่นแหละก็มีร้านเขาเล่าอย่างนั้นแหละก็บอกว่าไม่ยากเลยสำหรับเสื้อผ้ากางเกงอ่ะเดี๋ยวเซลล์ <coughs> เดี๋ยวพวกเซลล์มันมาเห็นว่าอย่างเงี้ยมันมาเห็นเปิดร้านเดี๋ยวเอากันไม่ทันเลย <laughs> เดี๋ยวก็มาส่งให้มันมากันไม่ทันก็บอกอย่างนั้นแหละแต่ Khawnorkna ก็เห็นนะก็มาส่งกันเป็นกระสอบกระสอบกระสอบเป็น 4-5 กระสอบบางเจ้านะบางร้านก็มาส่งให้ร้าน ทีนี้ก็พอนั้นก็ เห็นว่าบ้านตรงนั้นร้านตรงนั้นว่างก็เลยเช่าร้านก็ไปคุยกับอาซิมนั้นน่ะนะขอโทษนะพี่น้องถ้าพูดผิดแต่ก็เรียกกันทุกคนเลยว่าต้องไปพูดกับอาซิม ไม่รู้ว่าสุภาพหรือไม่สุภาพนะคะกับคนจีนน่ะนะไม่รู้สุภาพไหมแต่ก็เรียกอย่างนั้นเข้านอกนาก็ไม่รู้นะก็ไปพูดพี่ๆก็บอกไปพูดกับอาซิมที่นั่นน่ะตึกของอาซิม ก็เลยไปพูดเขาก็ให้เช่านะพี่น้องเดือน 12,000ต้องแล้วอาซิมบอกว่าต้องจ่ายแป๊ะเจี๊ยะ2 เดือนนะก็คือเป็น 24,000จ่ายฟรีไป 24,000กับพี่น้องกันนั่นแหละก็เงินน่ะที่ขายเสื้อสกรีนน่ะเก็บสะสมมาไว้นะคะพี่น้องเก็บสะสมมาไว้น่ะ เก็บสะสมมาไว้ค่ะก็เลยได้มานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะได้มาจ่าย ล่วงหน้า 3-4 หมื่นตอนนั้นก็เก็บเงินเอาไว้อะนะพี่น้องเก็บเงินเอาไว้คือว่า เราคิดว่าถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยวใครจะมาช่วยเราจริงไหมคะตัวคนเดียวทางบ้านเขาก็ไม่ให้มาเรียนเขาก็ไม่ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ส่งให้เราก็ไม่มีเงินแล้วจะทำยังไงเราก็เก็บเอาไว้ พอนั้นก็เปิดร้านค่ะพี่น้องพอเปิดร้านก็ <coughs> นั่นแหละก็มีเพื่อนๆนะมาช่วยขายค่ะพี่น้องเปิดร้านใหญ่มาช่วยขายกัน พอเพื่อนมาช่วยขายเราก็จ่ายค่าเล่าเรียนให้เพื่อนอยู่นะ 3-4 คนเรียนจนจบ เวลาไปปิดเทอมเปิดเทอมจ่ายค่าลงทะเบียนนะพี่น้องจ่ายค่าลงทะเบียนอ่ะเราก็จ่ายให้นะเราจ่ายให้เพื่อนก็มาช่วยขายแล้วทีนี้ไม่อยู่หอสุภาเรืองแล้วมันแคบแล้วไหนเพื่อนเพื่อนต้องไปนอนมานอนด้วยบางคนก็ไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง ก็ไปย้ายไปอยู่ซอย65ซอยมหาดไทย สุนทรอพาร์ตเมนต์กับพี่น้องขาไปอยู่สุนทรอพาร์ตเมนต์ตอนนั้นเช่าเดือนละ 2,500 ก็ไปอยู่ตรงนั้นกับพี่น้องพอมีร้านก็ไปอยู่ตรงนั้น ไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้น ก็นั่นแหละค่ะมีร้านขายเสื้อผ้าเสร็จก็เรียนบางเพื่อนบางคนก็ผลัดเปลี่ยนกันก็เรียนไม่ใช่เวลาเดียวกันถ้าไม่ใช่ รหัสเดียวกันก็บางทีก็ไม่ใช่เวลาเดียวกันนะคะพี่น้องเวลาไปเรียนที่รามอ่ะนะ นั่นแหละแล้วทีนี้พอเรียนก็ ไปออกเที่ยวออกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินออกเที่ยวเมื่อก่อนชอบไปช้อปปิ้งที่ห้างนะคะพี่น้องขาไปช้อปปิ้งที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวไปช้อปปิ้งที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวก็นั่นแหละได้เจอกับ อดีตสามีพ่อของลูกที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเจอกัน ตกหลุมรักกันที่บนบันไดเลื่อนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> กับเพื่อน 2-3 คนตอนนั้นเราจะไป เราจะไปที่กิน KFC ค่ะพี่น้องค่ะแล้วเป็นนักศึกษานะก็พูดตลกขบขันพูดแบบนั้นนะพี่น้องก็เห็นฝรั่งยืนอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยก็พูด say hello ก็พอพูดภาษาอังกฤษได้เป็นนักศึกษาก็ชวนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยชวนเขาไปกับพี่น้องชวนเขา ไปกิน KFC แล้วก็เราก็ให้เขาบอกเขาพักโรงแรมตรงโน้นตรงนี้โรงแรมนารายที่แถว สีลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะเขาก็บอกในประมาณนั้นพอนั้นเขาก็กลับพอนั้นก็เจอกันอีกนะ 2-3 ครั้งแล้วเขากลับมาที่เนเธอร์แลนด์กับพี่น้องพอกลับมาที่เนเธอร์แลนด์ก็ส่งจดหมายกันแล้วหลังจาก6 เดือนเขาก็ไปหาอีกกับพี่น้องค่ะแต่เจอกันครั้งแรกสมัยก่อนไปนอนกันไม่ได้นะพี่น้องอย่าเข้าใจผิดยังไม่ถึงเวลานะเรื่องนั้นยังไม่ถึงเวลายังไม่ไปนอนกันนะสมัยก่อนนะโบราณมากเลยสมัยตอนที่40 ปีก่อนนะ40 ปีก่อนที่หน้ารามโบราณไม่ใช่อยู่ๆเด็กผู้หญิงไปนอนกับผู้ชายหรือไปนอนกับฝรั่งแต่ Khawnorkna น่ะนะพี่น้อง Khawnorkna อยากจะบอก Khawnorkna ฝันอยากมาอยู่ เมืองนอกอยากมีแฟนฝรั่งตั้งแต่อายุ13 ปีตอนที่เรียนน่ะ อายุ13-14 ปีตอนที่เรียนโรงเรียนสภาราชินีนะ เคยพูดกับเพื่อนๆในห้องเรียนว่าฉันอยากไปเที่ยวหอไอเฟล หอไอเฟลแล้วค่อยฉันเจอเราไป เรามีแฟนฝรั่งแล้วเธอเขามีแฟนฝรั่งไปจะเอ๋กันที่หอไอเฟลอย่างเงี้ยความฝันเมื่อก่อนน่ะนะพี่น้องความฝันของเด็กๆอ่ะความฝันของ Khawnorkna น่ะว่าอยากมาเที่ยวที่หอไอเฟลอยากมีแฟนฝรั่งอยากเห็นหอไอเฟลมันเป็นยังไง ก็นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ชีวิต Khawnorkna แล้วทีนี้ก็เจอกับแฟนแล้วก็พอนั้นเจอกับอดีตสามีก็ พาเรามาแต่เจอกันไม่ได้มาเลยนะคะพี่น้องปีกว่ารู้สึกปีกว่าถึงจะมาถึงจะตัดสินใจมาอะไรอย่างเงี้ย ปีกว่า2 ปีนะคะถึงจะตัดสินใจมา แล้วก็มาที่เนเธอร์แลนด์ก็นั่นเลยค่ะพี่น้องเนี่ยชีวิตของ Khawnorkna สมบุกสมบันไหม <laughs> แต่ Khawnorkna รู้สึกว่า Khawnorkna ประสบความสำเร็จตั้งแต่ Khawnorkna อายุยังไม่ถึง18 ปีตอนที่เริ่ม วันแรกที่ขายของที่เปิด ไอ้นั้นอ่ะโต๊ะที่เปิดปิดได้เห็นไหมพี่น้องอันนึง85 บาทเหรอโต๊ะนั้นน่ะนะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่วันนั้นจนมาถึง เริ่มเลยนั่นแหละค่ะพี่น้องนี่แหละชีวิตของ Khawnorkna แล้วทีนี้ก็มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ก็ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ Khawnorkna มีความสุขตามสถานภาพของ Khawnorkna ไปค่ะพี่น้องค่ะ ยังไง ที่ Khawnorkna มาเล่าให้พี่น้องฟังนี้ไม่ใช่มาโอ้อวดอ้างหรือยังไงนะคะพี่น้องแต่ Khawnorkna อยากมาเล่าชีวิตของ Khawnorkna ให้พี่น้องฟังไม่โอ้อวดเล่าว่าตัวเองมีดีมีนั่นมีนี่ไม่นะคะพี่น้อง Khawnorkna ภูมิใจ ในตัวเองถึงมาเล่าให้ฟังแล้ว นั่นแหละค่ะ แล้วบางทีบางท่านที่ใหม่ๆมาฟังคลิปของ Khawnorkna ยังไม่รู้จัก Khawnorkna ก็จะได้รู้จักกันดีขึ้นไงคะพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะตอนนั้น ถ้า Khawnorkna สองคลิปนี้นะคะ EP 1 EP 2ถ้า Khawnorkna พูดจาผิดพลาดหรืออะไรประการใดนะคะพี่น้องผิดพลาดประการใดยังไง Khawnorkna ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ขอโทษขออภัยทุกๆท่านยังไงก็ Khawnorkna Netherlands คนนี้นะคะพี่น้องค่ะ มีชีวิตง่ายๆขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆน้องๆทุกๆคนทุกๆท่าน ทุกๆท่านทุกๆคนในโลกนี้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะขอบคุณมาก ถ้าชอบ หรือไม่ชอบ ช่องของ Khawnorkna นี้นั้นนะคะพี่น้องฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ